ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับ
ย่างประจำประจำมา
ส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาไกลเนาะครับ ผม บ้านนาปูนากลางเนาะครับ ผมอุดรธานีครับ ผม ก็พาท่านผู้ชมมาติดตามเบื้องแนวทางกับชาว
กล้วยกล้วยเจ็ดกล้วยของเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็เอา
สร้างตัดผมเนาะครับเนาะพ่อจ่อยเนาะครับผมเลข คุณพ่อกับเขาดีเนาะครับเขาจนได้สร้างเฮือนสร้างซ่านเนาะครับผม
คือมัด แต่ว่ามันออกเลขวันที่หนึ่ง
เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายเนาะครับ ไปฟังนำกันเลยเนาะครับ ผม
อืม
บัดหาซื้อเลขสำหรับบ่มี เลขตัวนี้
แปดห้าสามนี่
แปดแปดหาสามบ่มี
อ๋อเลขงามนี่นี่
บ่มี
อ่า
แต่ว่าเลขนี่คิดว่าล่างนี่ต้องต้องเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นี่เลย
เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
ตะกาวเด็ก เนี่ยเขียนตะกาว เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นี่แหละต้องมีศูนย์เลขล่างคิดว่า
สี่ ต้องมีศูนย์โนมักเยอะโนก็ซื้อศูนย์แปดกับศูนย์ห้ามัก
พอมัก ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดเจ็
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์พ่อนี่บักฮุง
อืม
บักฮุง
บ่ฮงเสี่ยวเมียต่ำนิดเดียวนี่เป็นแน่ก็บ่ฮงไปเบิ่ง
เอา ติดเอาไหม
โอ้งามเนาะผมฮู้เพิ่น
บ่มามาเบิ่งหยังก่อนมาเบิ่งหยังก่อน
เดี๋ยวเบิ่งตัวย่างพอพาไป
อยู่ไส
นี่ทางวัดอย่างนี้
อ๋อไปไปให้เบิ่งตัวอย่างนี่
เดี๋ยว น่าจังโทรมาหาพอก็ได้พอสิมาวัดม้วนอาคารหน้า
ค่ะ
อาคารหน้าจังสิมาสิไปเอา
เขาดูว่าพอต้นย่างนี่
เดี๋ยววันนี้เพิ่น
สองวัดแล้ว
สองวันมา
แต่ว่าถ้าออกพรรษาแล้วคนสิบ่ให้
อ๋อฝากไปเอาตัวสั่นมาเที่ยววัดสารดิ อืม
แต่ว่าเขาว่าส่วนเอาบาวันพระแต่วันพระมันมันมันบ่ตรงกับวันอังคาร
วันที่ยี่สิบห้า อ๋อ
เราต้องเอาทุกวันอังคาร
วันมันแข็งที่พอจะไปเอาที่
แต่วันอังคาร วันอังคาร
อืมวันอังคารต้องพาไปเอาเนาะ
วันที่ยี่สิบห้า
แต่ว่าถ้าไปเอาแล้วก็จะบ่เบิ่งยามเช้าก็เห็นคือเก่า
มันสิว่าหาย
กันไป ว่าแต่มีผู้ไปเห็นไปเบิ่งแล้วมันก็แล้วแต่ดวงเขาดอกดวงไปดวงมัน
ค่ะ
เขาเจ้าถึงหรือคมนี่คู่ถึงหมด
เอาผู้ใดล่ะคือสามห้าสามอยู่พุ่นเด้เลย
เบอร์โทร อืม
เนาะค่ะ
มันออกดูติ
ออกดูนี่ท่านนี่มันออกได้รถนี่งวดนั้นพันพระราชินีเสด็จมานี่มาเศร้าอยู่โฮมนี่พอไปซื้อบ้านเลขที่เจ้าของหนึ่งร้อยเก้าสิบมันบ่
อืม ค่ะ
ครับซื้อสิบ
ค่ะ
ครับซื้อ นั่น
มันออก
มาออกเลขแรกรถคันนี้เป็นงวดมันออกแล้วก็
อืม
ออกหมดนี่กลับไปกลับมาเลขนี่ถึงหมดรถคันนี้
สามห้าแปดสามสิบตลอดทั้งปีตัวนี้
จะออกหมดปี คันนั้นคือกัน
ค่ะ
นี่ก็ว่าแปดหนึ่งก็บ่มีขายคือกัน
งวดนี้เตี้ย เอาให้เพิ่นเขียนตัวเลขให้ดีกว่า เอฟ ซี เพิ่น
อ๋อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม
มาเฮาแข่ง เอากันมา
ทะเบียนรถอีพอมันก็ว่าออกดีเด้นี่
เอาตัวเพิ่นมาก
แต่ว่า สองเดือนแต่ว่าใครเห็นฝันเห็นในหลวงเทียเลยฝันเห็นในหลวงเรื่อย
แม่นบอก
ในหลวงคนสิมาฝันเห็นเรื่อยไปรัชกาลที่เก้าเด้
ค่ะ
ข้อที่สิบแต่ฝันเห็นกับพระราชินีฝันเห็นเห็นเรื่อย
ฝันเห็นรัชกาลที่สิบเนาะค่ะเนาะ
มัก
อืม
พอเพิ่นฝันดีเนาะพี่น้องเนาะ
ฝัน แต่บางงวด
ก็สิบ่สี่ศูนย์บ่ห้าศูนย์บ่
งวดนั่นก็ฝันเห็นเพิ่นก็ซื้อบ้านเลขที่เห็นบ่ฝันบันในหลวงเลย
ค่ะ
อันพระราชินีเห็นบ่ฝันว่าเพิ่นมาเสด็จมามามากินมามาเสด็จมาหนิงโฮมศึกษานี่ ก็เลยซื้อแต่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ค่ะ อืม
มันก็บ่ออกเลขรถซะบัดนี้มันบ่ได้ออกเก้าสิบเพิ่นเลขอายุเพิ่นซะ
<laughs> เก้าสิบพรรษาติเก้าสิบปีติเอานี่เลขฟันบอกให้เลขยัง
อันนี้ก็คือว่าสิแม่นชื่อตัวนี้แหละก็บอกให้ทางก็ว่าแต่อันนี้แหละบอกแต่ว่า
อืม
รถเนาะค่ะเนาะเลขทะเบียน
ว่ารถคันนี้แหละเลขรถคันนี้แหละแปดห้าสามแปดห้าสาม
แปดห้าสามเลยเนาะพ่อเนาะ
แปดห้าสาม
แปดห้าสามกับเจ็ดศูนย์มึงนี่แหละ
กับเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ในต้นฮุง
เขาจะมาเขียน
เขียนเอาโลด
แปดห้าสาม
เจ็ดศูนย์คือในต้น
จ้ะ
อ่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้า
มูนี่คือจังไดคะพ่อ คือมันบอกพ่อ
บอกบอกว่าไปมันมากไป
พารวยอีกสองทางหนึ่งนะครับหวยสั่งตัดผมเนาะครับ
มัน
เขามา
พ่อจ่อย
ตายงวดเนาะครับผมพ่อจ่อยครับผม
แปดห้าสามเนาะ
ว่าจะเอาไปตำแต่ว่าเพิ่นก็เลยเห็น
ครับยังศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดบ่
ตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวได้ก่อน
เจ็ดศูนย์
เจ็ดเป็นเจ็ดศูนย์กับกับเจ็ดกับสี่ศูนย์
กับสี่ศูนย์
อันสี่ศูนย์เนี่ยพันพันว่าพระบอก
ค่ะ
พันว่าพระอยู่บ้านนี่บอกพันว่าคนบอก เขากับเขาก็เลขคนเยอะ คนก็บอกพันว่าคนบอกนี่แหละเป็นเพิ่นว่าต้องมีศูนย์นะนะ
ค่ะ มี
เดี๋ยวอันสกาอันเรียนสกาวต้องโทรมาอีกพอสิไปเอาเอามือนั่นจังจะโทรมาเลยสิบอกสิบอกนะเออต้องโทรมาแต่บ่บ่ต้องมาก็ได้
ค่ะ มาเบิ่งน้ำแหน่
แล้วแต่สิมาแล้วจนสองทุ่มก็กว่าไปเอาเด้มันมาเอาเว้นเด้
โอ้มาคือเก่าแห่งอยากมาจังสันล่ะ อืมแห่งอยากมาเบิ่งวิธีเจ้า
เดี๋ยวจะพาไปเอาหวยอยู่นั่นเนาะค่ะเนาะ อยู่ต้นย่างไง
เฮ็ดหกกลับเอาเนาะ ไผมัก
เขามีขายแล้วเขามาขายแล้ว
เขียดนี่บดมี
ขาย
อยู่แถวนี้บ่มีขายแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่อยู่ไสก็พ่อนี่อยู่ไสก็
เนาะครับเนาะ
เขตอำเภอชาวบ้านอำเภอบ้านนาปูอำเภอชาว
บ้านหน้าปู
อยู่ใส่กับเพิ่นอยู่รถเลยว่าต้องตามเขามาเด้
อย่าเด้เต้
ห้ามตามเขามาเด้งานไผงานมันเนาะเออ
ก็ถึงแน่ละก็เบิ่งนั่นละมันก็
นี่เนาะค่ะเป็น
แต่ว่าเลขมีศูนย์ตี
บ่แน่นั่น
แนวทางนะคะเนาะ
งวดนี่ติ
ต้องมีศูนย์ก็ได้
มักน้ำอยู่ข่อยก็มักศูนย์อยู่ข่อยสงสัยข่อยสิศูนย์น้ำเจ้าอยู่นี่ล่ะ เลยไปฮอดพุ่นเนาะ
อืม
เออ อย่ามาจับข่อยไหล
ห่วย
อืม
จับใบก็สิบ่ได้เดียวนี่แพงกว่า
แต่ว่าแต่ว่า ข่อยขี่ได้ไปพูนตั้งไก่พุ่นอยู่ปาก
นี่เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าที่ผมถามว่า
ซอยเพิ่นบ่ว่า
เลขพ่อเพิ่นเนาะเลขพ่อจอยเนาะ
ผมท่านนี่ก็ก็ได้นี่แล้ว มันมันไม่ศาลาศาลาหน่อยนะ
คือแถวนี้บ่มีขายแล้วเนาะพี่น้อง
ก็นั่นแล้ว เลยขี่เลยไปอีก แปดห้าสามที่ว่ามีขายแต่ว่าแต่ว่าต้องมาศูนย์มองกันนี่
บ่มีขาย ต้องมาศูนย์ ต้องมาศูนย์
มันใจปะนั่น
เพราะว่ามันเนี่ย
ถือว่าจะงวดแล้ว
บ่เพิ่นพ่อเนี่ยเด่นเนี่ยเพิ่นนี่ถือคู่งวด
เด่นให้ตัวเด่นตัววิ่งนี่บ่
<laughs> เด่น แต่เด็กวิ่งนี่คือถือคู่งวด
โอ้ยศูนย์เฮาเข้าแล้วล่ะเฮา แต่ว่า
เขากับสูสีเลข
แต่ว่าเฮา
ก็
ถูกเฮา
จับถือ
กับแปดนี่แหละคือว่าต้องมานะ
เนาะค่ะเนาะ
เมื่อศูนย์แปดตัวเดียวล้นแล้วเนาะ
ก็แปดกับ แปดกับแปดกับศูนย์เนี่ยมาเนี่ยตัวเด่นเด่น
มาขึ้นว่า
มาก
โอ้ยมาแน่ๆเนาะ
พอพอมักตัวเนี่ย
เขาแล้วเนาะค่ะเมื่อเช้าวาสนาไปเฮือนแม่เดือนสกาวก็
เออ
เลขเฮาถูกแล้วเด้อ
อืม
เออ
เพิ่นว่า
อืม
แม่นอยู่ของข่อยศูนย์แปดกับศูนย์ห้าคันมีศูนย์ติดของข่อยได้
เออ
อันนั้นค่ะพี่น้องเนาะ
เลยนะ
มักแปดกับศูนย์
หมองวดนี้
แปดกับศูนย์
แต่คันว่าเจ้าศูนย์มากนี่ก็ใส่ศูนย์แปดศูนย์ห้ารถ
อันนี้เนาะค่ะเนาะตัวเลขของพ่อจอยเนาะ
แต่ของมันก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์สี่ลูกก็ซื้อไปที่กันกลับไว้ เลขพ่อจ่อย
เอาค่ะตามหาจนเจอนะคะเนาะ
ฝันฝันนำพระมาบอกตีสี่ศูนย์นี่เด้
อันนี้สี่ศูนย์พันธภาบอก
คือบอกพระท่านนั้นเป็นแปดสี่ศูนย์ไปหมด
การการเรื่องตีแปดพร้อม
เนาะ
นี่ละพระเพิ่นเป็นแปดแล้วนั่นเป็นแปดนั่นนะก็เรียก
นี่แหละเนาะ เนาะ
อืม
ว่าเพิ่นเอาเงินให้สี่สิบบาท
อ๋อ
พระนี่นะนี่นี่เงินเอาไปเอาไปใส่สี่สิบบาท
โอ้
ค่ะ
มันวางเสียนะพระอยู่บ้านนี่แหละ
ค่ะ ใส่สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์ลดแล้วเนาะ เนาะเรียกพ่อจ่อยบ่มีขายแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า
มีขายครับ
แปดห้าสามอยู่บ่มีขายเลย
ก็มีขายกว่าห้าสี่เหลือว่ามี
มันมันคือสิเป็นบ่มีขายอ่ะ
เขาเอาหมดเขาจะเอาเหมาหมดบ้านนั้นมีเห็นเห็นเจ้าเดียวเขาจะมาขายมือเสานะมาไปถามหาตัวนี้แหละแปดห้าห้าแปดเด็กก็ว่ามี
แปดห้า
อ๋ออ๋อเพราะเป็นเลขดังมาตลอดอยู่แล้วแปดห้านะ
อืม
เรื่องมันคือดังมาตลอดแต่ว่าดังกันเรื่องเทียก็ออกเรื่องเทียก็บ่ออก <laughs>
<laughs> ไม่วันนี้กันเนาะ
แนวมันฝันเกี่ยวแต่ฝันแล้วมันจะ มันจะเกี่ยวรถนี่นี่สองคันมอเตอร์ไซค์ก็สองคันเนาะมันก็ออกก็เนี่ยว่ากัน
ค่ะ
สี่เก้าก็ออกมอเตอร์ไซค์อย่างนั้นคันนั้นก็หก หกสามแปดมอเตอร์ไซค์คันนี้ในเฮียนน่ะนะ
ค่ะ
ออกว่าตัวเดียวกันมันเลขมันก็ออกเนาะ
โอ้ผ่านเลี้ยวเบิ่ง
ค่ะ
ก็
แล้วเลี้ยวเบิ่งอีกเนาะค่ะเรือนหลังนี้พี่น้อง
ฝัน
เนาะ
มาเฮ็ดงานนี่เลี้ยวเบิ่งแล้วเลี้ยวเบิ่งอีกเบิ่งเรือนเพิ่นเต้นอีหลีเด้พี่น้อง
ฝันนั่นตะพระตา สองเดือนแล้วล่ะพอว่าไฟพอฝันเห็นในหลวงแต่เทียแต่ฝันเห็นในหลวงเรื่อย
ค่ะ
ฝันเห็นในหลวงคือไปแต่ว่า งวดนั้นพ่อถือซี่งวดต่อกันนี่ได้เห็นเฮียนหลังเนี่ยเห็นบ้านหลังเนี่ยนี่
ค่ะ
ค่ะ
นี่
อืม
ได้เห็นบ้านหลังนี้นี่แต่เกณฑ์มันมีต้นไม้อยู่หันมันเป็นต้นคือพญานาคเลยบัดนี้ถือซี่งวดถือประกาศซื้อหลายดอกซื้องวดละถืองวดละ
ค่ะ เบิ่งบ้านเพิ่น
สองสามพันงวดละห้าพัน
ถือจนได้บ้านถือจนได้รถ
สี่ห้องเนาะค่ะจนได้
นี่
ถือจนได้
บ้านเนาะ
ได้ได้
นั่นเนาะ
ได้
ถือ
รถมอไซค์สองคัน
เห็นบ้านหลังนี้แหละถือ
อัน
เนาะค่ะ
ซี่งวดต่อกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่ถือจากเขียนไม่ต้องบอกเขาเจ้าถือ
อัน เฮ้ย
เออ
เอฟซี ก็สิของใจอยู่ในเจ้าถือจนได้บ้านถือจนได้รถอันนี้ก็โชคดวงของเพิ่นเนาะมันก็เป็น
แต่มา
เอฟซีก็
อีหลีเด้
บอกเขาเจ้าถือ
จะข้องใจว่ามันยังแม่เดือนสกาวคือได้ตามมาเนาะค่ะเนาะ
คือบ่รวย เออ
เอาบอกที่ไปที่มาหน่อยค่ะแม่เดือน
กับเพิ่นก็ได้ไปพ้อกันอยู่วัดผู้สี่ศูนย์นั่นล่
อืม ว่ากันที่วัด
ค่ะ
ะก็เลยเพิ่นก็เลยอยากให้มาเบิ่งต้นย่างไง
มาถึงแล้วว่าสิดวงดีเหรอ
ค่ะพี่น้อง
เออ
สิ
ค่ะ
ก็เลยสิดวงดีแล้วเพิ่นเพื่อนอาจจะมาให้เฮามีโชคก็ได้แต่ว่าต้นย่างไงเนี่ยเฮาจะไป
เนาะ
ติดตามกันวันอังคารสองทุ่ม
วันพระวันพระ
นะคะสองทุ่มเนาะ
วันพระสองทุ่มเนาะ
มันพามือฮื้อดิเหมือนพา
พรุ่งนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ก่อน
ค่ะ
วันนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบห้า
บ่ได้บ่ท่านบ่บ่ได้ถามซุ่มเขาเขาส่วนไป
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ค่ะ
พอได้บ่บ่อยากไปเลยเขาส่วนไปก็จังไปเอาให้เขาเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
บ่นั้นได้เขาเจ้าไปส่วนไปซุ่มเขาเจ้าถือกันนะ
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นที่ไปที่มาเนาะค่ะเนาะว่าโอ้เป็นหยังอั่นเดือนสกาวกับวาสนากับสายฟ้าเป็นหยังคือมาพากันมาตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
บางหันเขาเจ้าได้ บางหันเขาเจ้าได้ บ้านหลังนี้เขาเจ้าได้หมื่นหนึ่ง หมื่นกว่าหลังหลังนั้นได้ได้ได้เจ็ดพัน
ค่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าประกาศทุ่มงวดก้อนเลยสามแปด ก็แปดสาม พากันวาแปดสามประกาศมาซื้อบ่ซื้อหรอกมันจะออกตัวเก่าตัวซื้อก็สามแปด
ค่ะ คือเป็นต้นยางประจำหมู่บ้านบ่ค่ะบ่ค่ะ
มันก็ออกแปดสาม เกิดมาเห็นเลยเกิดมาเกิด
โอ้เกิดมาเห็นเลยเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าถือตลอดก็เจ้าบ่เชื่อแต่ว่าเดี๋ยวเทศกาลถ้าว่าตาม
มันก็ มันก็ให้เยอะเทละโต
ค่ะ
ให้เทละโตเดี๋ยวละเด่นคันเด่นคือคือทุกงวด
ค่ะ
เด่น
เอาจังมาลุ้นนำกันว่าเพิ่นเสียตัวใดเนาะค่ะเนาะ
เอาครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม
จ้า
ค่ะเดี๋ยววันที่สิบห้าเขาก็มาวันที่
อ่ะขอบคุณค่ะพอจอยเนาะ
จ้า
ยี่สิบห้านะคะเดี๋ยวเขาก็มาตะมาตามกันใหม่เนาะค่ะ
วันที่ยี่สิบห้า
มัน
กับ
มักอยู่ดอก
ที่มันที่วันใดมันมันที่ยึดมันมันอังคารเนี่ย
หวยอั่นต้นยางพ่อจอยเนาะค่ะเนาะ
ตรงกับวันที่ใด
แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
เอา ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับโอ้บ้านพ่อจ่อยเนาะถูกหวยจนว่าได้สร้างได้เฮ็ดเนาะครับ ผม
เรียนได้ครับพาที่ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับ ผม ขอบคุณครับ